สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่อง เลนส์ที่สามระยะ มีผลยังไงกับ f-stop บ้าง อย่างเช่นว่า เลนส์ wide ที่มี f-stop ประมาณ หนึ่งจุดแปด ละลายหลังไหมอ่าห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ละลายหลังไหม แปดห้า หนึ่งจุดแปด เนี่ยละลายหลังไหม คือ F เท่ากันนะ แต่คนละระยะไม่ได้หมายถึงว่ามันจะละลายเท่ากันนะ เราจะต้องเริ่มจากอย่างอย่างแรกก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เลนส์ tele คือเหนือกว่า ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะ จะมีความชัดตื้นนะครับผม มีความชัดตื้น ความชัดเนี่ยเขาจะตื้น ตื้นค่อนข้างมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า F เนี่ยจะมีผลกับเลนส์ tele เนี่ยมากที่สุด นะครับผม สมมติว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ย tele จะชัดตื้นกว่าเลนส์ทุกระยะหมดเลย นะครับ ยิ่งสูงเลนส์ แปดห้าร้อย สองร้อย สามร้อย ขึ้นไปใน F เท่าๆกันเนี่ย ก็จะขึ้นตามระยะไปเลย ยิ่งยิ่งยิ่งไกล ยิ่งไกล F เท่ากันก็จะยิ่งยิ่งชัดตื้นไปใหญ่ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ถามว่าละลายไหม เอ่อ ผมว่าแทบไม่ละลายนะ เอ่อแทบไม่ละลายนะ แต่มันมีวิธีทำให้ละลายอยู่ ถ้าเป็น Y ล่ะ หนึ่งจุดแปด นี่คือไม่ละลายเลย ไม่ไม่รู้สึกถึงความละลายหลังเลยนะ แต่มันมีทริคอยู่อันนึงก็คือ ถ้าวัตถุที่อยู่ใกล้เลนส์มากๆเนี่ย เราถ่ายเนี่ย เราอยู่ไม่ไกลวัตถุมากๆ แล้วเราโฟกัสที่อยู่ใกล้เลนส์ที่สุดเนี่ย จะทำให้ความชัดตื้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะครับผม แต่ว่าด้วยระยะของมันเนี่ย มันก็จะทำให้ มีแค่เลนส์ wide เท่านั้นที่สามารถอยู่ใกล้วัตถุแล้ว ยังได้ภาพมุมมุมที่ค่อนข้าง กว้างอยู่ ก็สามารถไปถ่าย portrait ได้โดยใช้วิธีแบบนี้นะ ก็จะทำให้ ฉากหลัง เริ่มละลายได้บ้าง แต่ด้วยความที่เลนส์ wide ส่วนใหญ่ F จะค่า F จะไม่ไม่ต่ำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยละลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอา เลนส์ wide ไปถ่าย portrait แล้วต้องการให้มันละลายฉากหลังเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้เงินซื้อเลนส์ที่มัน F ต่ำมากๆ แต่แต่จริงๆมันก็ ไม่จำเป็นนะ เราก็ถ้าใช้ wide ถ่ายก็ถ่ายให้มันเป็นชัดเลย เบลอนิดๆก็พอ ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่า เลนส์ tele เนี่ย ประมาณสัก ถ้าระยะไม่แปดห้าร้อยเนี่ย หนึ่ง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ นี่ก็ละลาย จนจะถ่ายยากอยู่แล้วนะครับผม ถ้าระยะสองสามร้อยขึ้นไปนี่ F สองจุดสอง อะไรอย่างนี้ก็ก็ก็ละลายหมดแล้วครับฉากหลัง ส่วนระยะ ห้าสิบ มิลเนี่ย ถ้าจะเอาละลายฉากหลังได้เนี่ยคงจะต้องจ่ายไปที่ หนึ่งจุดสอง f หนึ่งจุดสอง f หนึ่งจุดสี่ ก็จะจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะเอาทีเดียวจบก็คือต้อง หนึ่งจุดสอง แต่ถ้าเกิดเราสมมติว่า เราอยากได้ละลาย แล้วจะมาซื้อ หนึ่งจุดสี่ ผมว่า ก็เปลี่ยนระยะหรือว่าแบบรูปที่เราต้องการไปเลยดีกว่าอย่าไปคาดหวังว่ามันจะละลายและตอบโจทย์เราไม่ตอบมันไม่ละลายนะ เราจะเข้าไปใกล้ๆวัตถุเนี่ย ก็ต้องใช้ลักษณะเลนส์ ที่มีการโฟกัสใกล้ๆอย่างพวกมี macro ขึ้นไปช่วยจะช่วยได้แต่กลายเป็นว่ารูปมันก็จะกลายเป็นเหลือแค่ headshot เลนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม อันนี้ก็จะฝากไว้เรื่อง f stop กับเรื่องระยะมันไม่เท่ากัน นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราดู F อย่างเดียวแล้วเราจะมาคิดว่ามันจะละลายไม่ละลายนะ อ่ะโอเคก็ตามนั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยเรื่อง การถ่ายรูปแล้วกันเริ่มจัดองค์ประกอบนะครับผม